น้อย
จังใด
หู้เรื่องหู้เล่าน้ำเพิ่นไปเยอะนี่
เรื่องหยังล่ะบัดนี้
โอ้ยเยอะนี่บ่าวโทนนั่นน่ะ
เป็นจังใด
พาลูกชายเข้าบ้าน
ลูกชายแนวใดมีเมียหรอบ่
ฮะ
มีเมียหรอบ่
เอาเมียบ่มีละ
เอาบ่มีเมียสิมีลูกได้จังใดพ่อใหญ่ผาน
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเพิ่นถอยรถไหมลูกชายเพิ่น
โอ้ ยถอยรถกับว่าถอยรถเนี่ยยะสว่าพาลูกชายเข้าบ้านเถอะ แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับพี่บ่าวโทนนำเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้านี้สิบโมงกว่าๆพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
มีรถโตโยต้าบอกพ่อใหญ่
เออ
เขาเอิ้นรถโตโยต้ายังพ่อใหญ่ผาน
โตโยต้าสมาร์ทแคป รีโว
อืม
อืมรุ่นใดกับว่าท่านหูลำรุ่นไม่ล่าสุดนี่ละ
ป้ายทะเบียนพิษณุโลกส่งตรงที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่นบ่
เออ ป้ายทะเบียนหยังก่อ
พิษณุโลก
เอ้า บ่าวโทษเราอยู่ศรีสะเกษ
เอาเพิ่นติดต่อเซลล์ทางพิษณุโลกอืมนั่นล่ะเพิ่นก็เลยได้มีการอ่านำมาส่งฮอดหน้าบ้านหน้าซองแต่ว่ามาส่งบัดที่นี้มาส่งหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เอา
มีตั้งแต่เรื่องดีๆเข้ามาตั้งแต่เช้าเลยสำหรับบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เอาน้อย
จังใด
ป้าถึงโท
อีหยัง
ขึ้นใจง่ายใจเต็มแต่โตโยต้าพรีเมียมพิษณุโลกก็ได้
เอาตาใดตัว
พิษณุโลกมาส่งศรีสะเกษ
สิธรรมดาติยายผาน
ใส่รถสไลด์มาเลย
เอาจักน้อยก็สิได้ยินข่าวพิษณุโลกมาส่งอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดคือกัน
อืม
เร็วๆนี่ล่ะ
ที่
โปรดติดตามตอนต่อไป
พิษณุโลกมา
<laughs> หรือเปล่าบ่รู้คือกัน
พิษณุโลกมาส่งร้อยเอ็ดใครกันเด้
เป็นหยัง
กูย่านแต่มาตั้งแต่ฟังเล่าส่งร้อยเอ็ด
เอานั่นล่ะพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีนำสำหรับพี่บ่าวโทนเนาะล่าสุดนี้เพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่น้องก้าวหน้าพารวยมาถึงบ้านแล้วพ่อใหญ่ผาน
ซื้อลูกเพิ่นซื้อรถเพิ่น
ซื้อลูกเพิ่นซื้อรถเพิ่นพี่น้องน้องก้าวหน้าพารวยมาถึงบ้านแล้วเฮงๆรวยๆหมานๆเด้ออ้าวบ่ซ้ำนั่นพ่อใหญ่ผาน
เออ
รู้สึกขอบคุณที่บ้านหนองคู่หมู่สี่พ่อใหญ่ผาน
อืม
ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องขอบคุณครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยที่ให้โอกาสมาอยู่จุดนี้และให้โอกาสสู่ต่อไป แฮชแท็กบ้านน้องอุ๋งอิ๋งโอ้โหเกิดอะไรขึ้น
สุดยอด หลายๆคนถามแท้แน่นอนน้อย
ถามอีหยังล่ะบัดนี้ถามหยัง
ฮะ ป้ายทะเบียนหยังเนาะ
โอ้ป้ายทะเบียนหยังเนาะว่าว่ากันว่าสำหรับป้ายทะเบียนนี้พ่อใหญ่ผานบ่ธรรมดา
สวยงาม
บ่ธรรมดาแนวใดพี่น้องหลายๆคนอ่าถ้าเพิ่นมีความรู้เกี่ยวกับตัวเลขบ่เห็นพี่บ่าวโทนบอกว่าจังใดเลขนี้คือว่ารวยอย่างเดียว
อืม ฮะ
รวยอย่างเดียว
มาสร้างว่าแท้
เอาบ่สร้างว่าจังใดจับตาเบิ่งเปียงพี่บ่าวโทนแล้วสิรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น
เออ
อ่า
บ่ธรรมดาอีหลี
บ่ธรรมดา
สำหรับป้ายทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กอไก่เด้อฟังเด้อฟังและจดกอไก่ ห้าหนึ่งหกแปด
ห้าหนึ่งหกแปด
อุ้ย ทะเบียนงามอ่ะ
ทะเบียนงาม
แมนแมน
อืม
เออเลขแปดนี่เลขดีเลย
สุดยอด
ตามโหราศาสตร์จีนเพิ่นว่าเลขแปดนี่คือเลข infinity
หาที่สิ้นสุดไม่ได้
แมนรวยรวยรวยไปหน้ารวยรวยรวย
มีตั้งแต่รวยรวยไม่มีที่สิ้นสุดแม่นบ่
เออ
รวยไม่มีที่สิ้นสุด
ข่อยก็สิหาคือกันน่ะ
หาหยัง
เลขแปดนี่
เลขแปด
แมน
หาอยู่ไสล่ะ
โอ้ยหาเอาละเนาะไงผู้แห้งล่ะ
บ่ นึกว่าไปหานำแผงลอตเตอรี่
บ่แล้วหาเอาเมียให้มันได้จักแปดคนมันจังบ่มีที่สิ้นสุด
โอ้ย สุดยอดสุดยอด อ้าว แล้วเป็นจั่งใดบัดทีนี้หลังจากที่หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นข่าวนี้ก็โอ้ แห่ร่วมแสดงความยินดีกับพี่บ่าวโทน
อืม
ทีมงานหลังบ้าน ดีใจพ่อใหญ่ดีใจที่เฮาได้เห็นคลิปแบบนี้
อืม
คือว่าผู้ใดที่อยู่รอบข้างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พอตั้งแต่เพิ่นประสบความสำเร็จถือว่าบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตาม แต่ข้อยถือว่าเป็นบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีส่วนอย่างมากเลยล่ะพ่อใหญ่ ส่วนเต็มๆเลยล่ะบ่แม่นอย่างมาก
อืม
มีส่วนที่ทำให้หลายๆครอบครัวหลายๆชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากก่อนหน้านี้บ่แม่นว่าบ่มีเงินในบัญชี แม้แต่จะกินแต่ละวันแต่ละวันจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ผานยังลำบากแม่นบ่
อืม
เอ้า
ทีมงานหลังบ้าน
มื้อแลงสิกินข้าวกับหยังนี่คิดยากแล้วเด้
ทีมงานหลังบ้านบ่ว่าสิเป็นอ่าป้านาง
ค่ะ อืม
เอ่อป้าว่าน
ค่ะ
อ่าบ่าวโทน
ค่ะ
หลายๆคนติดหนี้ติดสินมามาอยู่มาซอยน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
ตอนนี้หนี้ก็ได้ปลด
อืม
มีเงินฝากอีกคือบ่าวโทนตั้งแต่กี้เพิ่นเฮ็ดงานอ่าเฮ็ดงานเด้เฮ็ดงานประจำเพิ่นต้องไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพ่อมาอ่าน้องอุ๋งอิงนี่เข้ามาวงสาวน้อยมีชื่อเสียงเออเพิ่นก็เลยได้มาเปิดช่อง YouTube เปิดช่อง
อืม
YouTube ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเออเบิ่งบ้านเบิ่งซองถ่ายรูปถ่ายอันคลิปสัตว์เลี้ยงอยู่บ้านอยู่ซอง
ค่ะ
อ่าหลังบ้านถ่ายไปนี่ เอฟ ซี แฟนคลับก็อยากเบิ่งก็เบิ่งกันหลายบัดทีนี้ก็เพิ่นเลยได้ลาออกจากงานพุ่นตัวลาออกจากงานเลยเพิ่นว่าเออพออยู่ได้แล้วก็ลาออกจากงานมาเบิ่งมาซอยปูเต็มๆ
อืม แต่ว่าก็ถือว่าดีแล้วพ่อใหญ่ผาน เพราะว่าอิหยังสำหรับ
อืม
อ่า บ้านคือจั่งเรื่องบ้านจั่งซี้เนาะ หาคนที่สิไว้ใจได้
อืม
ไว้เนื้อเชื่อใจจั่งซี้แหมพ่อใหญ่
อืม
อ่า มาดูแลบ้านนี่ก็ถือว่าหายากเดะพ่อใหญ่ผาน
หายาก
แม่นบ่ล่ะเพราะว่าสำหรับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเดินทางทุกวัน
อืม แม่น
แม่นบ่ล่ะ ถ้ามีคนที่เราไว้ใจได้ อยู่บ้านรักษาบ้านให้เราจั่งซี้แหม
อืม
เราก็สิสำบายใจ ไปเฮ็ดงานก็สิสำบายใจ
แม่น
แม่นบ่
แม่น แล้วตอนนี้บ้านของน้อง
ค่ะ
กล้องวงจรปิดก็ติดเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ทุกตัว
อืม ค่ะ
พอเอกบอกว่าต่อไปนี้นอกจากสิอ่าเบิ่งความเคลื่อนไหวภายในบ้านเบิ่งคนเข้าคนออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังสิเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามื้อนี้มีผู้ใดมาหาน้องแหน่
ผู้ใดมาหา ป๊าด พ่อใหญ่ผาน
เออผู้ใดมาบ้านน้องแหน่
อืม
เออ
พ่อใหญ่ผาน
ฮะ
ข้อยสิกล้าไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งบ่ล่ะ
เป็นหยังล่ะ
ข้อยเขินกล้อง
หึ
จักว่าสิอยู่มุมใดแหม ข้อยคือเป็นเขินๆล่ะบัดนี้
มีรอบบ้าน
มีรอบบ้านแม่นบ่
แม่น
มี
มึงไปนำกูติล่ะ
บาดนี้ เป็นหยัง
กูมีหม่องเข้าอยู่
เข้า หม้องเข้าหม้องใด
เข้าหลังบ้าน
ติแล้วว่าแม่นสิมุดรูเข้า
เดี๋ยวนี้กำแพงอิหยังก็เริ่มใกล้สิแล้วแล้ว
เอา
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ก็สิได้
สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องอีหลี
มีงาน
ค่ะ
ดีๆเข้ามาขึ้นบ้านใหม่น้อง
อืม ค่ะ
เออต่อไปก็สิทำบุญหาพ่อของน้องต่อไปเออเรื่อยๆพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆเพราะว่า ตอนนี้งานน้องหลายอีหลี
ค่ะ
เรื่องบุญน้องบอกแล้วชัดเจนเด้อว่าทำแน่นอนทำหาพ่อ
อืม
ถ้าน้องบ่ทำหาพ่อแล้วผู้ใดสิทำหาพ่อ
อืม
เออ แต่ว่าต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงโตบ้านเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เออคิวงานลงโตเคลียร์กันลงโต เพราะว่าทำบุญบุญใหญ่จังซี่บ่แม่นว่าจัดมือสองมือเตรียมมือสองมือกันแล้วเด้
ค่ะ
เตรียมกันเป็นเดือนๆพุ่นเด้บุญแจกเขา
อืม แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเราสิเห็น พอตั้งแต่มีโอกาสน้องก็สิทำบุญเรื่อยๆทำบุญเรื่อยๆเชื่อว่าผลบุญที่น้องเฮ็ดมันก็ส่งผส่งผล
อืม อืม
ฮอดผู้เป็นพ่ออยู่แล้วล่ะพ่อใหญ่ผาน
อืม แม่หน่อยจ้างไว้เลยสาวน้อยนั่นวงไงเออ
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ อืม
ถ้าเอาบุญ
ถ้าเอา
ถ้าเอาบุญหาพ่อ
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ เพราะว่าหยังที่ เอฟ ซี แฟนคลับรอ support อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
จ้างหมอลำสาวน้อยไปเฮาก็ล้อมปิด อ่า สังกะสีซะแล้วเฮาก็เก็บเงินรายได้ เออ มาพ่อได้ลดค่าใช้จ่าย หรือว่ามันเหลือ เอฟ ซี หลายมาหลายเทิงขายเสื้อขายหยัง
อืม
ถวายวัดนำก็ยังได้เลย เออ เพราะว่าน้องเฮ็ดบุญดีอยู่แล้วเฮ็ดประจำอยู่แล้วจังซี่แหมอ้าวดีใจนำบ่าวโทนต่อไปนี่เด้อ
ค่ะ ดีใจนำ ค่ะ
เสื้อเลย ผมสิได้เฮ็ดข่าวนี่
ข่าวหยัง
บ่าวโทนเนื้อหอม
บ่าวโทนเนาะเอ้าเพิ่นมีตุ๊กตาหน้ารถไปพ่อใหญ่ผาน
ยัง
บ่ทันมีบ่โอ๊ยข้อยเสียดายพ่อใหญ่ผาน
เออ เป็นหยัง
ข้อยเกิดโดนจักหน่อย
เอาในใจอยากได้ทั้งสองว่าบ่เป็นบ่
<laughs> ในใจอยากได้ บ่เอาจั่งซั้นบ่คือสีโพงให้กะโหลกแท้ล่ะบัดนี้ <laughs> เลาสิเบิ่งข้อยบ่
เออ เออ ฮะ ว่ามันบ่แม่นกระลอกซื่อๆ
เอาจั่งซั้นพี่น้องถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราสองคนมาเว้าแล้วก็มีความสุขตาแม่นบ่
อืม
มื้อวานมื้อก่อนเพิ่งสิเว้าไปน้องบิวตี้คนยกลัง คนกางเต็นท์ให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยเพิ่นเซอร์ไพรส์ทองหนึ่งบาท แล้วมื้อนี้ก็มาเว้าข่าวนี้อีกแล้ว พี่บ่าวโทนถือว่ารับโชครับลาภเข้าบ้านพ่อใหญ่ผานโอ้โหสุดยอด
แม่น ข่อยก็สิได้คือกัน
ได้หยัง
หนึ่งหกแปดก็ใส่เต็มๆเลยหลังวันนี้
หนึ่งหกแปด
แม่นบ่จงไว้
มือแรงมือแรงเลยบ่
ใส่มือแรงเลยบ่
ใส่มือแรงเลยแม่นบ่
ใส่ต่างสัตว์เหรอเพียงเฮาเออ
เอา
จังซั่นแล้ว
นั่นล่ะพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นเนาะแฮงเว้าก็แฮงมีความสุขสำหรับคลิปแบบนี้
บัดใด
ฮะ
บัดใด
บัดได้หยัง
บัดใดเฮาออกคือเพิ่น
บ่
ออกบ่ยากดอกรถ
ใจเย็นๆ ออกมายาก
ข่อยบ่มีเงินส่งงวด
บ่
<laughs> อ่ะจังซั่นตัว
เอา ค่ะ
เว้าโน้หัวม่วนกับพี่กับน้องอ่าพร้อมอัปเดตข่าวสารในแวดวงของหมอลองหมอลำเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโทนไม่ใช่ศิลปิน
ค่ะ
แต่ก็ดังพอๆกับศิลปิน คนหูจักเบิดเดี๋ยวนี้เออไปไสก็ได้แม่นบ่เอ้าบารมีอุ๋งอิงมากลมมาเลื่อมเออให้พญาผานดังๆปังๆน้ำเพิ่นคือกันเด้อลูกหลานเด้อ
แม่นค่ะ ค่ะ ให้ได้ออกให้ได้ออกคือเพิ่นแม่นบ่
แม่นอืมเดี๋ยวจะว่าให้เข้าไฟแนนซ์อีกเถอะ
บ่
รีดดูหรอ
ลีลีหลายรอบแล้วแม่นบ่เกรงใจเพิ่นติ
อ่ะ แม่น สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ